จริงอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจในการดูดวง แต่คนไทยยังสนใจเรื่องของการเมือง เพราะอะไรรู้ไหมครับ ประเทศที่ ด้อยพัฒนาหรือกำลังพัฒนา ความเสถียรภาพของการเมืองและสังคม ไม่นิ่ง แล้วก็ที่สำคัญมันเป็นการเอื้อประโยชน์กับนายทุนและผู้มีอำนาจ อำนาจด้านไหนก็ได้ อำนาจการทหาร อำนาจด้านเศรษฐกิจหรือเงินทุน จากนายทุนที่ละโมบ กับคนที่มีตำแหน่งใหญ่โต ฉะนั้นทุกวันนี้ก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ ผัดกันชม เขาเรียกสมบัติผัดกันชม แต่เป็นคนที่มีความเหมือน แต่เป็นความเหมือนที่สร้างความแตกต่าง แล้วก็สร้าง